ฝนตกหนักมาก จะตกไปถึงชุมพรเลยไหม
วันนี้วันแรกค่ะที่เราจะปั่นลงภาคใต้พังงากันนะคะ เริ่มจากประจวบไปชุมพร 150 โลกันค่ะวันนี้
วันนี้เราจะเดินทางจากประจวบไป ชุมพรกันนะคะ 166 กิโล ไต่ทั้งหมด 1,200 เมตรค่ะ ต้องแบกสัมภาระเองวันนี้ไม่มีรถ service ไปกัน 4 คน มาดูกันว่า มันจะบันเทิงขนาดไหน รอเจอฝนได้เลย เดี๋ยวเราออกตัวกันแล้วค่ะ สมาชิกวันนี้ก็มีทาน มีมัม มีพี่กุ๊กไก่นะคะ ไปกัน 4 คนวันนี้ฝนยังไม่ตกแต่ปอยแล้วไป ติดไฟไปด้วยนะคะ นี่ไฟจะสว่างจ้า จนรถทุกคันบนนี้เห็น นี่มีหลายกระพริบเลย แล้วก็วันนี้เราติด บันไดกามินแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเชื่อมต่อกัน ไฟนะคะ สามารถเชื่อมต่อจากตัวไมค์ได้เลย สั่ง เปลี่ยนว่าจะเอาแบบไหน ไฟท้ายก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ไฟหน้าก็สามารถกดเปลี่ยนไฟท้ายก็กดเปลี่ยนจากไมค์มิ้นได้เลย
เช้านี้เราออกตัวกันจากประจวบนะคะ ก็เริ่มเดินทางฝนเริ่มปรอยๆตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ฝนโปรยแล้ว เริ่มออกกัน 7 โมงค่ะวันนี้
วันนี้เราไม่มีรถ service นะคะ เราต้องแบกเสื้อผ้าและสัมภาระไปกันเอง ก็เลยต้องมีกระเป๋าแบบนี้ติดรถไปกันนะคะ อาการวันนี้พอขึ้นถนนใหญ่ปุ๊บฝนเริ่มปรอยลงมาแรงขึ้นแรงขึ้น มิ้นเหนื่อยมากเลยค่ะ ตอนที่เริ่มปั่นบนถนนใหญ่ตอนแรก
ขึ้นมาบนถนนใหญ่แล้วค่ะ เราใช้เส้นทางหลักไปเลยนะคะ มุ่งหน้าชุมพรกัน
เราใช้ถนนเส้นหลักนะคะ ก็จะมีรถบรรทุกเยอะหน่อย แต่ว่าเราก็ปั่นอยู่ในเส้นด้านในนะคะ ก็ปั่นเรียงแถวกันแบบนี้ค่ะ พี่ไก่ลากนะคะ
มอมแมม เลอะตั้งแต่ออก 20 โลแล้วค่ะ
จะบอกว่าวันนี้อยู่ๆมันก็ผ่านไปไวมากค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ก็คือแป๊บๆ 50 โล แป๊บๆ 80 โล คือ แทบจะไม่ได้ดูไมล์เลย ตามกันไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเป็น speed จริงที่มิ้นไม่ได้เร่ง speed จากแอปเลยนะคะ เราปั่นรอบขาแบบนี้กันจริงๆ แล้วก็ AV Speed วันนี้ 32 ค่ะ ในระยะ 150 กิโลเมตร ซึ่งพี่ไก่ลากทันตามคนที่2 มิ้นตามคนที่3 แล้วก็หม่ำปิดท้ายนะคะ แบบนี้ตลอดทางเลย
ตอนนี้ก็เกือบ 80 โลแล้วนะคะ เร็วมาก คือ ด้วยความที่มันเป็น rolling ถ้าขึ้นก็ขึ้นไม่เยอะแล้วก็ไหลลงนะคะ ก็เลย ทำความเร็วได้ดี ตอนนี้ก็ค่อนข้างล้าแล้วเหมือนกัน เพราะว่าฝนหยุดตกตกหยุดหยุดตลอดทางแล้วก็เปียกมาก ตอนนี้ในรองเท้าเดี๋ยวต้องถอดน้ำเทแล้วค่ะ เดี๋ยวกินอะไรกันก่อนมินก็ซื้อ เดี๋ยวสิ่งที่เวลาจอดมินกินนะคะมินครั้งนี้มินหิวเลย เพราะว่าจะ80 โลรวดเดียวเลยก็นี่กินหนออัง ซื้อเมล็ดทานตะวันกับ อันนี้มะม่วงหิมพานต์นะคะ ถั่วมันจะให้พลังงานด้วย ก็เดี๋ยวกินก่อน 94 โลค่ะ เฮ้ยปีนมา 417 18 แล้ว ใช้เวลา 3 ชั่วโมง 94 โล ฝนตกตลอดเลย แวะร้านกาแฟนิดนึงค่ะ เหนื่อยละ เอาแวะร้านกาแฟแล้วฝนหยุด เอาโพคาริมาขวดหนึ่งค่ะวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ โอ้มองไม่เห็นเลย พรุ่งนี้รถ service จะเอาไป จะให้เราเข้าร้านไหมพี่ไก่ ตัวเปียกมาก ไป เข้าร้านกัน
พร้อมยิงยาวปั่นกันต่อค่ะ ก็จากตรงร้านกาแฟนะคะ ตรงนี้เราจะไม่พักแล้วค่ะ พี่ไก่ลากเหมือนเดิมค่ะ
เดินตามกันต่อค่ะ อีก 60 กว่าโล
วันนี้ด้วยความเอา Cervelo S5 กับล้อ VISP Builder ขอบ 50 มานะคะ มันไหลมากเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้อวยนะ มันไหลจริงๆทุกคน เวลายิ่งลงเขามินต้องคอยเลี้ยงรถเบรกเอาไว้เพื่อไม่ให้มันเร็วเกินไป ล้อโคตรซิ่งอ่ะชอบมากเลย
ถนนสวย
คือราคาแล้วราคาจับต้องได้ด้วยนะคะ ราคาโอเค 32,000 ป่ะ 33,000 ประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้เรามาเรื่อยๆแล้วทางมันก็ค่อนข้างตรงยาวแล้วก็วิวสวยด้วยค่ะ
ฝนหยุดแล้วค่ะ ตอนนี้ 11 โมง น่าจะแห้งไปอีกพักหนึ่ง เดี๋ยวรอดูว่าระหว่างทางที่ไหนมีตกอีก
ความเร็วเวลาเดินทางของเรานะคะก็ 35 37 39 ประมาณนี้ค่ะ ต่อกันเป็นแถวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นทางโรลลิ่งค่ะ มีขึ้นไต่ขึ้นนะคะ แล้วก็ไหลลง อันนี้เป็นช่วงที่ไต่ขึ้นนะคะ ก็เห็นทางจะถึงชุมพรก็ใจชื้นมากๆเลยค่ะ มินบอกแล้วว่าวันนี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แป๊บเดียวจะถึงแล้วค่ะ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่มิ้นติดจากไฟท้ายนะคะ ด้านหลังที่มันจะคอยบอกว่ารถอะมาด้านหลังเรา ตรงนี้เป็นป้ายเข้าชุมพรแล้วค่ะ ดีใจมากเลยจะเข้าชุมพรแล้ว แล้วก็เป็นขบวนเรียงแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แล้วก็จน100กว่าโลแล้วก็ยังปั่นอยู่เหมือนเดิม นายไก่ลากตลอดทาง สุดยอดจริงๆพี่กุ๊กไก่นะคะ ช่าง mechanic ด้วยลากด้วย เหมาไปเลยนะคะ 150 โลนี้ แล้วก็เป็นช่วงที่ไหลลงนี่ค่ะ อยากให้เห็นว่าคือมันน่าสนุกมาก ชอบการไหลลงมาก แล้วก็ฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วค่ะ อันนี้เป็นช่วงที่ไหลลงนะคะ อันนี้หม่ำคอยถ่ายวิดีโอให้มิ้นด้วย อันนี้ค่ะมิ้นให้ดูชัดๆเวลาเซ็นเซอร์เขาจับรถที่วิ่งสวนนะคะ มันจะมีจุดกลมๆที่วิ่งอยู่นะคะ ก็คือรถที่กำลังวิ่งมาค่ะ แล้วรถที่วิ่งสวนเราไปแล้ว ซึ่งมันจะมีสัญญาณเตือนจากไฟท้ายเรานะคะ เขาจับเซ็นเซอร์รถที่จะวิ่งจากด้านหลังมาค่ะ ก็จะเตือนเราให้ปลอดภัย อันนี้นะคะ ช่วงนี้คือเมื่อยมาก อันนี้คือยืดนะคะ ตอนลงเขามิ้นยืดหลังยืดขา เพราะว่าขามันค่อนข้างตึงก็เลยยืดไปด้วยนะคะ และแล้วค่ะ ไปชุมพร ได้เข้าชุมพรแล้ว
หรอ ยางรั่วพอดี 150 โลแล้ว โอ้เที่ยงครึ่งค่ะ heart rate ขนาดจอดแล้ว129เนี่ย35 องศาดีกรีแล้ว4 ชั่วโมง 43แวะแล้ว รู้ไหมว่าพี่ไก่ลากมา150 โลไม่ให้ใครลากเลย สุดยอดอ่ะ
ได้ ผู้ใหญ่รอบนี้ผู้ใหญ่ไกลเหมาครับ
วัน
ผมเหมายาว
หนึ่งวันหนึ่งคนลากตลอดทางเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้เว้นผมแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จับฉลากครับ
ใครดี
ใช่
วันไหนมิ้นจับได้มิ้นขึ้นรถ ข้าวเหนียวจะเยียวยาเรา
ถ้าเกิน100 โลส่วนมาก2,000
ทุกคนคะสรุปว่าที่ปั๊มท่าแซะนะคะปตท.ท่าแซะเขามีที่พักเราก็เลยเปลี่ยนมาพักที่นี่แทนค่ะ จะได้สะดวกต่อการทานอาหาร เพราะว่าที่นี่มีร้านอาหารเยอะ ถ้าไปพักที่อีกที่หนึ่งก็คือห่างไกลมากๆ ตรงนี้มีเซเว่นมี ข้าวนะคะ เราจะได้ไม่ต้องออกไปไหนเพราะว่า <laughs> เราไม่มีรถ ก็วันนี้ก็เลยจบที่ 150 กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวรีบไปซักผ้า อันนี้คือภารกิจใหญ่และล้างรถด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวรอเข้าห้องพักค่ะ วันนี้ลืมเอาเวย์โปรตีนมาก็เลยต้องกินน้ำเต้าหู้แทนโปรตีนไปก่อนนะคะ ก็วันนี้ปลอดภัยดีแล้วก็ถึงตั้งแต่บ่ายโมงค่ะ คือเป็นเวลาที่โอเคมากแล้วก็ รู้สึกขายังโอเคอยู่แล้วก็แต่มันก็ล้านะคะ เพราะปั่นมาตั้ง 150 โล แต่พรุ่งนี้เราก็ต้องปั่นเพิ่มอีก 10 โล ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ
ตากผ้านะ ซักรองเท้า ตากรองเท้า อันนี้คือวิวหลังโรงแรมก็คือแบบจักจั่นร้องดังมากวิวสวยด้วย เหยียบขา เตรียมขาสำหรับวันพรุ่งนี้แล้ว เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ 140 โล สู้ๆ